ทำเกียรติบัตรเร็วและง่ายด้วย Canva สวัสดีครับ วันนี้ผมมีวิธีการทำเกียรติบัตรแบบรวดเร็วมากๆเลยนะครับ และก็ง่ายด้วย โดยใช้ Canva นะครับทำเกียรติบัตรสวยๆแบบนี้นะครับ โดยเราจะต้องมีรายชื่อเตรียมรายชื่อนะครับ โดยทำรายชื่อเป็น Exel นะครับ เป็นไฟล์ Exel ไว้ จะมีกี่รายชื่อก็ได้นะครับ มีเยอะๆก็ได้นะครับ ทำได้ง่ายๆนิดเดียวนะครับ เตรียมรายชื่ออย่างเช่นตัวนี้นะครับ ผมเตรียมรายชื่อไว้ สิบ รายชื่อนะครับ ใน Exel นะครับ จากนั้นครับเราไปเริ่มทำกันเลยนะครับ เข้าไปที่ Canva นะครับ มาที่ Canva แล้วก็มา Search นะครับ ตัวนี้นะครับ ค้นหาโดยพิมพ์คำว่า เกียรติบัตรครับ เกียรติบัตรนะครับ แล้วก็ Enter เข้าไปนะครับ ใน Canva ก็จะมี เทมเพลตเกียรติบัตรให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะครับ สวยๆทั้งนั้นนะครับ แบบนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ เราก็เลือกเอาเกียรติบัตรที่เราจะนำไปใช้นะครับ เราพอใจจะใช้ตรงไหนก็เลือกเอาเลยนะครับ สมมุติผมเอา เอาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ตามตัวอย่างนะครับ คลิกนะครับ ตรงนี้ครับ ตัวอย่างเกียรติบัตรเนี่ยนะครับ มีมีรูปโบรางวัลชนะเลิศอะไรนะครับ สวยงามนะครับที่ว่าสวยงามมากๆเลย จากนั้นครับ มาถึงหน้านี้นะครับ เรามาเปลี่ยนนะครับไซส์ อยากได้ไซส์อะไรนะครับ โดยปกติแล้วเราก็จะใช้ขนาด เอ สี่ นะครับ ไซส์ เอ สี่ ครับ เราก็คลิกแล้วก็เลือก เอ สี่ ครับ เสร็จแล้วครับ เราก็มาที่ Customize นะครับ This Template นะครับ เพื่อที่จะไปปรับแต่งนะครับ ปรับแต่ง เทมเพลต นะครับ คลิกเลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วครับ ตัวนี้คือ ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างเกียรติบัตรนะครับ เราก็แก้ไขตัวนี้เราก็ใส่โลโก้เข้าไปนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นชื่อนะครับ ชื่อหน่วยงานที่ออกเกียรติบัตรนะครับ โลโก้ชื่อหน่วยงานแล้วก็วางตามตำแหน่งได้เลยนะครับ เอาโลโก้ไว้ข้างบนเอาชื่อหน่วยงานไว้ข้างล่างก็ได้นะครับ เราก็คลิกแล้วก็เลือกเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ก็ข้อความตัวนี้เราก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ เปลี่ยนวันที่เปลี่ยนลายเซ็นนะครับ ได้เลยนะครับ ในส่วนที่เราจะทำก็คือตรงนี้ครับ รายชื่อนักเรียนนะครับ หรือรายชื่อผู้ที่ได้รับได้รับเกียรติบัตรนะครับ ตัวนี้เป็นวโดรามอนมินีอะไรนะนะครับ เราจะเอาชื่อผู้รับเกียรติบัตรลงตรงนี้นะครับ แต่มีหลายชื่อเราไม่อยากจะพิมพ์ทีละชื่อทีละชื่อนะครับ เมื่อเราได้แล้วครับ เราแก้ไขอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่เฉพาะรายชื่อตรงนี้ครับ ชื่อตรงนี้นะครับ เราก็มาที่แอปครับ มาตรงนี้นะครับ มาทางซ้ายมือครับ พิมพ์ว่าแอปเลยนะครับ คลิกเข้าไปครับแอป จากนั้นเราก็เลื่อนลงมาครับ มาตรงที่ Book Create นะครับ ตรงนี้ครับ เป็นรูปเครื่องหมายบวกนะครับ เป็นกระดาษเหมือนกับกระดาษสองแผ่นแล้วก็มีเครื่องหมายบวกนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ ก็คือเราสร้างข้อความนะครับ เข้ามาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะพิมพ์ชื่อทีละชื่อทีละชื่อนะครับ ก็มาตรงนี้เลยนะครับ Enter เข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วเราก็พิมพ์ชื่อเนี่ยตรงนี้นะครับ ชื่อภาษาไทย พิมพ์ลงไปทีละชื่อทีละชื่อนะครับ ได้เลยนะครับ จะพิมพ์กี่ชื่อก็ได้นะครับ ตรงนี้ครับ แต่ในกรณีเราเตรียมชื่อไว้แล้วอย่างที่ผมบอกตอนต้นนะครับ เราเตรียมชื่อไว้ที่ Exel เรียบร้อยนะครับ เราก็ไม่ใช้ตัวนี้นะครับ ให้เรามาที่ Upload Data ตัวนี้ครับ Upload Data คลิก จากนั้นครับเราก็ไปเอาชื่อที่เราเตรียมไว้นะครับ นี้ผมเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ Open เข้ามาครับ นี่นะครับ รายชื่อก็จะเข้ามา เข้ามาในนี้นะครับ เมื่อรายชื่อเข้ามาในนี้ครับ เสร็จแล้วครับ นี่ตัวอย่างชื่อนะครับ นายเอกเลขเก่งนายไทยได้ภาษาเนี่ย ตัวอย่างชื่อเข้ามาครับ เราคลิก continue ครับ จากนั้นมาตรงนี้ครับ Connect Data นะครับ ก็คือเชื่อม เชื่อมข้อมูลนะครับ คลิกเชื่อมข้อมูลครับ จากนั้นเลื่อนลงมาที่ชื่อนะครับ ชื่อ ชื่อนายเอกเลขเก่งเนี่ยนะครับ เป็นชื่อคนแรกนะครับ เราก็คลิกครับ มาแล้วครับ จากนั้นครับ เราก็นี่ตัวอย่างเอกเลขเก่งนะครับ continue ครับ มาแล้วครับ รายชื่อทั้งหมดครับ ก็คือเลือกทั้งหมด เรามีชื่ออยู่นะครับ ทั้งหมดก็จะมีเครื่องหมายถูกด้านหน้านะครับ เรียบร้อย เราก็คลิกที่ generate เก้า design นะครับ เก้าชื่อครับ คลิก เรียบร้อยครับ ก็จะมีรายชื่อนะครับ ชื่ออันนี้คนแรกนะครับ คนแรก คนที่สองครับ นายวิทย์คิดเป็นระบบ คนที่สามนางสาวสังคมอุดมดี สี่นางสาวเรียนดีมีสง่าอะไรพวกนี้ครับ ก็จะเพียงแค่เราออกปรับแต่งแค่นั้นเองง่ายๆนะครับ แล้วก็เอาชื่อที่เราทำไว้ใน Exel นะครับ อัปโหลดเข้ามา แล้วก็เชื่อมข้อมูลแค่นี้ครับ ก็จะได้เกียรติบัตรนะครับทำครั้งเดียวนะครับ ได้ครบทุกคนเลยนะครับ จากนั้นเราก็มาคลิกที่แชร์นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ เราจะดาวน์โหลดทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ โอเคครับ นี่คือวิธีการทำเกียรติบัตรนะครับ แบบเร็วและง่ายนะครับ ด้วย Canva แจ๋วมากๆเลยนะครับ ก็นำไปใช้นะครับในการทำเกียรติบัตรกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องแห่งการเรียนรู้แบ่งปันสร้างสรรค์สร้างสื่อ โดยครูอุดรสอนOnlineครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ